ดู เห็ดใหญ่บ่ท่านคนพี่น้องเอ้ยคุณนะ พาลูกมาตกปลาแวะมาเลยเห็นนะคะโอ้ดีมากเลย นี่นะคะมันเจอไว้ยังไม่โตนะคะ ลงมาก็เจอเลยค่ะทุกคน ทุกคน ดู เป็นโพนเลยแต่ยังเก็บไม่ได้นะคะ ดอกเล็กๆอยู่ ดู นี่ คิดคราด ดูทุกคน เก็บรีบๆนะคะดึงดึงดึงมาเลยไม่ได้ใช้มีดตัดเลยเดี๋ยวมาล้างเห็ดกันค่ะ มาทำความสะอาดเห็ดกัน วันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปนะคะแต่เผอิญว่า มันอยู่ใกล้ จุดที่ลูกชายตกปลาก็เลยเดินเข้าไปดูทุกคนได้เก็บเห็ดจ้าวันนี้มาเด้อขวัญเอิญของรจนาไม่ได้ตั้งใจเข้าไปเลย เห็ดมันปูค่ะทุกคน ทำความสะอาดก่อนอันนี้คือเป็นเห็ดที่เก็บหนีฝนนะคะพอดีมองเห็น ตอนที่จะกลับรถกลับบ้านนะคะฝนก็กำลังตกจะตกนะคะ ฝนก็กำลังจะตก ก็เลยได้สภาพนี้นะคะทุกคนดึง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 ใส่ถุงแล้วก็รีบขึ้นรถนะคะ เห็ดก็อยากได้เปียกก็กลัวเปียกแต่ในรถก็มีเสื้อกันฝนหรอกแต่คิดว่ามันไม่เยอะเอาไปมามองเข้าไปเข้าไปอ้าวมันเหลืองอยู่ก็เลย วิ่งมาเอาเสื้อกันฝน ในรถ แต่ก็ได้เห็นสภาพนี้แหละค่ะ ปกติจะต้องตัดแล้วก็ทำความสะอาด เล็กๆน้อยๆอยู่ในป่า กลับมาบ้านเราจะไม่ต้องทำความสะอาดเยอะแต่ล็อตเนี้ย รจนาดึงหนีฝน โอ้ยิ่งฝนตกเยอะนะคะ เห็ดก็ออกเยอะแต่ก็ราคาเห็ดก็จะลดลงนะคะ แรกๆฤดูกาลแรกของการ ขายเลยโลละ200โครน ที่สวีเดนเราใช้เงินสกุลโครนนะคะ ก็ลองไปหาดูนะว่า1โครนของสวีเดนเท่ากับกี่บาทคือรจนาจะไม่แปลงเป็น เงินบาทนะคะเราใช้คนละสกุลกัน มันซื้อของเหมือนกันแรกๆรจนาก็ มาแรกๆรจนาก็เครียดอยู่เราถือเงินบาทไทยในบัญชีแล้วก็เราก็ใช้ ATM ของไทยอะนะคะมันก็เสีย เนี่ยนะเปอร์เซ็นต์เหรออัตราการแลกเปลี่ยนนะคะด้วยแต่พอมา ใช้สกุลโครนและมีบัญชีที่ประเทศสวีของประเทศสวีเดนและก็ใช้สกุลโครนก็ อุ่นใจขึ้นนิดนึง แต่ก่อนทั้งเสียเป็นเงินบาทไทย แล้วก็มาเสียอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยกัน ตอนนี้ใช้เรามีบัตรเรามีบัญชีที่ประเทศสวีเดนของประเทศสวีเดนแล้วก็บัตร ก็ นี่แหละค่ะ เห็ดฤดูกาลแรกนะคะ เอาไว้นู่นเลยจอนไม่ล้างเห็นเสร็จเนี่ย ค่อยๆล้างไปค่อยๆปัดอย่างนี้นะคะ เนี่ยอย่างไอ้สายนี่ก็แต่ก่อนรถจ้าก็สงสัยว่าอันนี้เอาไว้คล้องของอะไรเนี่ยค่ะ มันเอาไว้ใส่นิ้วกลางของเรา
Pappa, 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 pappa. Kolla jag moppa, jag moppa, pappa, pappa, pappa. Kolla jag moppa, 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 moppa. Moppa, moppa, jag kolla på mig, jag moppa. Jag moppa.
เห็ดมันปู
Ting.
คนอื่นทำไมเขาเจอดงใหญ่กว่ารถมากมากเลยรจนาเจอดงแค่นี้รจนาก็ว่าดงแล้วนะ เป็นแจ็คพอตของรจนาแล้วเนี่ย แต่คนอื่นเขาเจอเป็นดงแบบได้แบบ10 โล20 โลเป็น100 โลในหนึ่งป่าน่ะ โอ้ยรจนาวาสนา แต่เพื่อนสามีก็บอกอยู่ว่าคุณไปตรงนี้รจนาก็ยังไม่ได้ไปหรอก เดี๋ยวให้สามี ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันให้สามีไปคุยกับเพื่อนแกว่ามันอยู่จุดไหนเดี๋ยวให้สามีไปส่งปีหน้ารจนาอาจจะมานเห็ดก่อนนี้ก็ได้ปีนี้เอาเบาๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่รจนาได้นะการเข้าป่าคือเห็บทุกคน เห็บที่นี่คันค่ะคือไม่ค่อยไม่อยู่ไทยไม่เคยเจอเห็บกัดนะกัดมันก็ไม่ได้คันขนาดนี้แต่เห็บที่สวีเดนนะคันนะคะคันก็ทายา ทาครีมที่ทางพี่ๆเขาทำแนะนำเดี๋ยว วันไหน ตัดคลิปอื่นๆเสร็จรจนาจะลงเรื่องของ เกี่ยวกับเห็บให้ดูนะคะว่าเราใช้อะไรบ้างบางคนเขาก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ TBE เหรอ จะทำอะไรลูก
Baba, sugar. Baba.